ฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆสำหรับการออกคำสั่งว่าอย่าทำนั่นทำนี่ ซึ่งก็คือ don't ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 เช่นเดิมนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เรานำเอาคำที่ไม่ใช่กริยามาใช้ออกคำสั่งนั้น เราก็ต้องเอา verb to be มานำหน้าก่อน ในกรณีนี้เมื่อด้านหน้าเป็น don't เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น don't be บวกคำอื่นๆที่ไม่ใช่กริยา be จะเป็นตัวแทนช่องที่ 1 รูปปกติของ is am are was were นั่นเอง โดนบังคับว่าหลัง don't จะต้องเป็น verb ช่องที่ 1 รูปปกตินั่นเอง อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ Don't be afraid to ask for help. อย่าดูหมิ่นสัญลักษณ์ทางศาสนา Don't be disrespectful to religious symbol. อย่าดูหมิ่นคุณครูของคุณ Don't be disrespectful to your teachers. อย่าช้าในการนัดหมาย Don't be late for an appointment. อย่าหยาบคายกับพนักงานบริการ Don't be rude to service staff. ไม่เลือกปฏิบัติต่อคนอื่นนะ Don't discriminate against others. อย่าเพิกเฉยต่อกฎจราจร Don't disregard traffic rules. อย่าดูหมิ่นวัฒนธรรมประเพณี Don't disrespect cultural traditions. อย่าประพฤติทุจริต Don't engage in dishonesty. อย่าเข้าร่วมในการนินทา Don't engage in gossip.
อย่าทำนิสัยที่เป็นอันตราย Don't engage in harmful habits. อย่าลืมขอโทษ เมื่อคุณทำผิด Don't forget to apologize when you are wrong. อย่าลืมทำตัวให้สุภาพ Don't forget to be polite. อย่าลืมแสดงความขอบคุณ Don't forget to express gratitude. อย่าลืมทักทายผู้คนด้วยรอยยิ้ม Don't forget to greet people with a smile. อย่าลืมฝึกการมีสุขอนามัยที่ดี Don't forget to practice good hygiene. อย่าลืมพูดคำว่า ขอบคุณ Don't forget to say thank you. อย่าลืมแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ Don't forget to show respect to elders. อย่านินทาเพื่อนร่วมงานของคุณ Don't gossip about your colleagues. อย่าถือความแค้น Don't hold grudges. อย่าละเลยข้อควรระวังด้านความปลอดภัย Don't ignore safety precautions. อย่าละเลยความต้องการของผู้ด้อยโอกาส Don't ignore the needs of the less fortunate. อย่าละเลยความรับผิดชอบของคุณ Don't ignore your responsibilities.
อย่าขัดจังหวะใครบางคนในขณะที่พวกเขากำลังพูด Don't interrupt someone when they are talking. อย่าตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอก Don't judge others based on appearance. อย่าทิ้งขยะในที่สาธารณะ Don't litter in public place. อย่าละเลยการศึกษาของคุณ Don't neglect your education. อย่าละเลยสภาพแวดล้อมของคุณ Don't neglect your environment. อย่าละเลยสุขภาพของตัวเอง Don't neglect your health. อย่าใช้จ่ายเกินกำลังทรัพย์ Don't overspend beyond your means. อย่าขึ้นเสียงในการโต้แย้ง Don't raise your voice in an argument. อย่าข้ามมื้ออาหาร Don't skip meals. อย่าลืมทานข้าว Don't forget eating. อย่าข้ามการออกกำลังกายเป็นประจำ Don't skip a regular exercise. อย่าพูดไม่ดีใส่ผู้อื่น Don't speak ill of others.
อย่าพูดเสียงดังในที่เงียบสงบ Don't talk loudly in a quiet place. อย่าพูดเมื่ออาหารเต็มปาก Don't talk with your mouth full. อย่าใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ Don't use your phone while driving. อย่าทิ้งอาหาร Don't waste food. อย่าใช้น้ำเปลือง Don't waste water. บทนี้จะมีคำที่น่าสนใจคือคำว่า ละเลย หรือไม่สนใจ ก็จะมีคำว่า disregard คำว่า regard แปลว่าเกี่ยวข้อง disregard ก็จะแปลว่าไม่เกี่ยวข้องหรือละเลยนั่นเอง อีกคำหนึ่งที่พวกเราเจอ neglect อันนี้ก็แปลว่าไม่สนใจ คำที่มีน้ำหนักมากกว่านั้น แต่ครูไม่อยากให้พวกเราใช้นะครับ ถ้าพวกเราพูดทั่วๆไปเนี่ย แค่ให้รู้จักไว้คือคำว่า ignore disregard neglect และก็ ignore ignore จะเป็นคำที่แรงที่สุดก็คือละเลยไม่ใส่ใจมองข้ามไปเลย ให้รู้เป็นความรู้ไว้ บ๊ายบายครับ